กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร ดูแลความ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกจ้างอยู่ดี
นายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 กันยายน 2563 ดิฉันนางสาวณัฐวลีโคสาร
กับผมนายจันเลิศพยุงนิสรครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2563 เวลา 14 นาฬิกา
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือแนวทางให้บริการระบบ e-Service ณ ห้องประชุมศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น
ครับ การมีระบบ e-service เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก และลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของลูกจ้างครับ และในวันเดียวกันนั้นเอง เวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น
มอบหมายนางสาวพูนสุข พิณรัตน์ เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีปิดการอบรมและมอบวุฒิบัตร ให้แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมอาชีพ รุ่นที่ 61 ณ หอประชุมรัตนะ ศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวรัตนาภา จังหวัดขอนแก่น
ในวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาเรามีภารกิจไม่น้อยเลยนะคะคุณจัดฤกษ์
ครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าในวันเดียวกัน
เวลา 10 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมาย นางสุจิตรา วันดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมสังเกตการณ์การฝึกอบรมหลักสูตรการปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับปั้นจั่น ชนิด ปั้นจั่นเหนือศีรษะ ปั้นจั่นขาสูง และปั้นจั่นชนิดอยู่กับที่ชนิดอื่น ของสถานประกอบกิจการประเภท ผลิตน้ำตาล ทั้งนี้มีการฝึกอบรมจำนวน 2 วัน ระหว่างวันที่ 24-25 กันยายน 2563 โดยมีลูกจ้างผู้ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับปั้นจั่นเข้าร่วมจำนวน 12 คน
ในสัปดาห์นี้เรามีข่าวที่น่ายินดีด้วยใช่ไหมครับคุณอวลี
ใช่ค่ะคุณจัดฤกษ์เพราะทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของเรา
ได้รับรางวัลการพัฒนาคุณภาพการให้บริการเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ประจำปี 2563 ในระดับดี อีกทั้งได้รับเกียรติบัตรในการสร้างสรรค์ผลงาน และผ่านการพิจารณาให้เป็นเพลงประจำกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประเภทชมเชย โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับสำนักงานของเราเนี่ย
ค่ะคุณจัดฤกษ์ไปต่อกันที่การช่วยเหลือลูกจ้างกันบ้างนะคะในสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะคุณจัดฤกษ์
ครับผมสำหรับในสัปดาห์นี้ครับการดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างนั้น
ทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นของเราได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างทำงานประเภทกิจการรักษาความปลอดภัย รับเหมาก่อสร้างและโรงแรม จำนวน 25 คน ให้ได้รับเงินค่าจ้างเป็นจำนวนเงินกว่า 16,352 บาท
และเช่นเคยสำหรับท่านที่มีปัญหาด้านแรงงานนะคะ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น
หรือโทรศัพท์หมายเลข 043-236-737 ต่อ 103 หรือ 108 ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ครับ ก็จบลงไปแล้วอีกครั้งนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ